สสจ.ภูเก็ต เผยตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่ ขณะนี้มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจากการตรวจเชิงรุก และการเข้าถึงชุดตรวจ ATK ที่สะดวกรวดเร็ว ย้ำมาตรการป้องกันเองด้วย DMHTTA และการได้รับวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงลงได้ นายแพทย์กู้ศักดิ์ กู้เกียรติกูล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เปิดเผยถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ขณะนี้มีแนวโน้มพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ หรือในกลุ่มเป็นผู้เข้าข่ายที่มีอาการสีเขียว เนื่องจากยังพบคลัสเตอร์ในกลุ่มแรงงานก่อสร้าง แรงงานภาคประมง แพปลา ในตลาดและในชุมชน และเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา มีตัวเลขผู้ติดเชื้อจำนวน 129 ราย มาจากกลุ่มที่ติดเชื้อภายในพื้นที่ โดยมาจากกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือ HRC ที่อยู่ในสถานที่กักกันในที่รัฐจัดให้ หรือ LQ จำนวน 76 ราย ส่วนที่เหลือผู้ป่วยรายใหม่ที่จำแนกมาจากการตรวจเชิงรุก โดยทีมสาธารณสุข ร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจ รพ.สต.อบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุก พบผู้ป่วยรายใหม่ที่ไม่มีอาการ และกลุ่มที่มีไข้หวัดเดินไปตรวจที่โรงพยาบาลและกลุ่มที่ใช้ชุดตรวจ ATK ตรวจด้วยตัวเองหากมีผลเป็นบวก จะเข้าไปที่โรงพยาบาล จากเหตุดังกล่าว จึงทำให้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับคนกลุ่มนี้หากไม่ตรวจ ถ้าเกิดไม่ไปตรวจ ก็จะไม่เจอ เนื่องจากเป็นผู้ที่ติดเชื้อไม่มีอาการ โดยในช่วงเดือนสิงหา 2564 ทีมงานลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกจำนวน 41 ครั้ง ในพื้นที่เสี่ยงและชุมชนต่างๆ อาทิ ศาลาประชาคม แพปลา ตลาดต่างๆ พบผู้ติดเชื้อ 519 ราย คิดเป็น 4.2% ของการตรวจ และจากการตรวจในระหว่างนี้เจอมาก เพราะเชื้อที่กระจายเป็นสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดและกระจายเชื้อไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ทางจังหวัดภูเก็ตมีมาตรการเตรียมความพร้อม มีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 โดยแบ่งไปตามกลุ่มดังนี้ หากพบเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ อยู่ในกลุ่มสีเขียวกว่า 70% จะรักษาอยู่ที่ศูนย์ดูแลโควิด-19 ชุมชน Hospital โรงพยาบาลสนาม การกักตัวอยู่บ้าน ใช้วิธีการรักษาโดยให้ยาฟ้าทะลายโจร ยาลดน้ำมูก อาการจะดีขึ้น โดยมีทีมบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขดูแลอย่างใกล้ชิด ในส่วนมาตรการการควบคุมและป้องกันโรค คือการให้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ด้วยมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด และได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงลงได้ สนับสนุนข่าวจากผลิตภัณฑ์ สมุนไพร กระชายขาว และฟ้าทะลายโจรหนุมาน สนใจ 0894701234 ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ